สวัสดีค่ะ พบกับข่าวการศึกษาในเวลา สิบเจ็ดนาฬิกา คุณผู้ชมอยู่กับดิฉันดารณีโตรื่นค่ะ คุณผู้ชมคะ กระทรวงศึกษาธิการจัดพิธีมอบโล่รางวัลแก่เด็กและเยาวชนดีเด่น เด็กและเยาวชนที่นำชื่อเสียงมาสู่ประเทศชาติ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ นางสาวตรีนุชเทียนทอง รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการเป็นประธานในพิธีมอบโล่รางวัลแก่เด็กและเยาวชนดีเด่น เด็กและเยาวชนที่นำชื่อเสียงมาสู่ประเทศชาติ ซึ่งงานนี้นะคะเป็นส่วนหนึ่งของการจัดงานฉลองวันเด็กแห่งชาติ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เพื่อส่งเสริมสนับสนุนให้เด็กและเยาวชน ได้กระทำความดีในด้านต่างๆ ตามความรู้ ความสามารถ ตลอดจนเป็นประโยชน์แก่ตนเอง สังคม และประเทศชาติค่ะ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการกล่าวให้โอวาทแก่เด็กและเยาวชนว่าเด็กและเยาวชนคือทรัพยากรที่สำคัญของชุมชน สังคม และประเทศชาติ ด้วยเหตุนี้การส่งเสริมและสนับสนุนน้องๆ ที่สามารถเป็นแบบอย่างให้แก่เด็กและเยาวชนคนอื่นๆ จึงเป็นสิ่งจำเป็นโดยเฉพาะอย่างยิ่งในด้านการศึกษา ซึ่งจะมีส่วนช่วยเติมเต็มให้เด็กๆสามารถแสดงศักยภาพได้อย่างเต็มที่ค่ะ รวมไปถึงมีการต่อยอดทักษะฝีมือของตนเองให้ดียิ่งขึ้นต่อไปค่ะ
เด็กและเยาวชนถือว่าเป็นทรัพยากรที่มีความสำคัญต่อประเทศที่พวกเขาจะต้องเติบโตและอาศัยอยู่ในวันนี้และก็เป็นอนาคตของชาติ ด้วยเหตุนี้การส่งเสริมและสนับสนุนน้องๆให้สามารถที่จะเป็นแบบอย่างแก่เยาวชนคนอื่นๆจึงเป็นสิ่งที่มีความจำเป็นโดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องของการศึกษาซึ่งจะมีส่วนช่วยเติมเต็มให้เด็กๆสามารถที่จะแสดงศักยภาพได้อย่างเต็มที่ รวมถึงการต่อยอดทักษะฝีมือของตนเองให้ได้ดียิ่งขึ้นต่อไป ทั้งนี้กระทรวงศึกษาธิการโดย ภายใต้การการนำของท่านนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาได้เล็งเห็นถึงความสำคัญของการสร้างความเชื่อมั่นในเรื่องของ trust ให้กับสังคมโดยมีผู้เรียนและเด็กเยาวชนเป็นเป้าหมายในการพัฒนาเป็นส่วนหนึ่งในการขับเคลื่อน ดังจะเห็นว่ากระทรวงเองได้มุ่งเน้นในเรื่องของความปลอดภัยในหลายๆมิติทั้งร่างกายและจิตใจกลไกในการป้องกันปลูกฝังและปราบปรามภัยคุกคามต่างๆให้กับนักเรียนตลอดจนการสร้างความเชื่อมโยงโอกาสในการเรียนรู้เมื่อผู้เรียนมีความมั่นใจเชื่อมั่นในเรื่องมาตรการความปลอดภัยแล้วเนี่ยก็จะรู้สึก มีการเรียนรู้อย่างไม่หยุดนิ่งขณะเดียวกันตลอดจนในสถานการณ์ที่พวกเราเผชิญอยู่ขณะนี้ก็คือสถานการณ์การแพร่ระบาดของ โรคโควิด สิบเก้า นะคะซึ่งก็ได้มีการจัดสรรวัคซีนและสร้างภูมิคุ้มกันให้กับผู้เรียนรู้เช่นเดียวกับเด็กและเยาวชนอีกหลายแสนคนที่มีโอกาสได้กลับเข้าสู่ระบบการศึกษาในห้วงเวลาที่ไม่กี่เดือนที่ผ่านมา ซึ่งเหล่านี้ก็เป็นผลจากการขับเคลื่อนและการทำงานอย่างหนักของกระทรวงของพวกเราชาวกระทรวงศึกษาธิการที่มีความมุ่งมั่นตั้งใจที่จะให้น้องๆและเยาวชนของเราเนี่ยได้ให้เป็นกำลังสำคัญในการพัฒนาประเทศค่ะ ขอแสดงความยินดีและก็ชื่นชมกับ น้องๆเด็กๆและเยาวชนดีเด่น และเยาวชนที่นำชื่อเสียงมาสู่ประเทศทุกท่านที่ได้รับรางวัลอันน่าภาคภูมิใจในครั้งนี้ อันเป็นผลมาจากที่พวกเราทุกคนนั้นมีความขยันหมั่นเพียรใฝ่หาความรู้อย่างต่อเนื่อง ตลอดจนพยายามที่จะฝึกฝนให้มีทักษะด้านต่างๆ จนเกิดประโยชน์แก่ตนเอง สังคมและประเทศชาติ จึงขอเป็นกำลังใจ และก็ขอให้ ทุกคนน้องๆทุกคนได้พัฒนาตนเองยิ่งๆขึ้นไป เพื่อเป็นเกียรติประวัติที่งดงามให้กับตนเองวงตระกูล และเป็น แบบอย่างให้กับเยาวชนคนอื่นๆด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ
ทั้งนี้เนื่องจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อโควิด สิบเก้า ค่ะ โดยมีความห่วงใยต่อเด็กและเยาวชน จึงได้กำหนดให้มีการมอบโล่รางวัลแก่เด็กและเยาวชนดีเด่น เด็กและเยาวชนที่นำชื่อเสียงมาสู่ประเทศชาติ ออกเป็นสองส่วน คือส่วนกลางกระทรวงศึกษาธิการเป็นผู้ดำเนินการ จัดพิธีมอบโล่รางวัลให้กับเด็กและเยาวชน ในพื้นที่กรุงเทพมหานครค่ะ ส่วนที่สองนะคะจะเป็นส่วนภูมิภาคค่ะ ได้มอบให้สำนักงานศึกษาธิการจังหวัด เป็นผู้ดำเนินการจัดพิธีมอบโล่รางวัลให้กับเด็กและเยาวชน โดยให้พิจารณาวันที่เหมาะสม เป็นไปตามมาตรการและข้อกำหนดของแต่ละพื้นที่ค่ะ